สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราพบกันในเกม Resident Evil 2 Remake น,นะครับซึ่งก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเริ่มเล่นกันในส่วนของเออเป็น c r r e t Field ก่อนนะครับจริงๆผมเล่นไปหลายรอบแล้วแต่ว่า ผมให้เป็นแสแตนดารแล้วกันนะครับก็ Look, man, ประมาณว,าว่าผู้หญิงก็โทรบ,บอกว่าม,มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เข้ามาที่เขาเจอมาเนี่ยก็คือแบบว่าใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นนาะก็คือแบบแบบเน่าเปื่อยหมดเลยเหมือนเหมือนศพเลยเหมือนศพเดินได้แต่ว่าเจ้าหน้าที่ลายการพิยุก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ก็ประมาณว่า ตื่มมาเท่าไหร่แล้วเนี่ยประมาณนี้นะครับ ผมสกีช็อตเก็บไว้หน่อยแล้วกันเพื่อไปทำาปกคลิปเพื่อนะครับก็ <c oughs> อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่เป็นแคร์มาตามหาพี่ชายที่ชื่อคริสนะครับเพราะว่าคริสเนี่ยทำงานอยู่ในหน่วยสตารซึ่งมีฐานอยู่ที่ลักคูนซิตี้นะครับ กดรอบๆ <Anybody> มีใครอยู่ไหม คือวิ่งเป็นอะไรไหมครับเดี๋ยวไปเช็คให้ทุกอย่างดีไหมไม่ไม่ถอยไปผู้หญิงผมจัดการได้เออ นีดได้จะเป็น <c oughs> ซอมบี้ตัวแรกที่เราต้องเจอ <c oughs> ลุกไหมเอา้า <c oughs> นี่ไง น่าจะไม่มีนะรอบนี้โอเคเล็กกุญแจอินเวนทอรีลี่คือแท็บประตูล็อค นี้แล้วกันมันก็ฝันร้ายเลยเราต้องออกจากที่นี่ ขอบคุณทีหลังเมื่อเราปลอดภัยแล้วกันอ่แล้วก็โดนซอมบี้ล้อม<ป>เข้าไปรถ ไม่รู้วเกิดอะไรขึ้นแต่ว่ารีออนก็คิดว่าน่าจะมีคําตอบที่สายหรืตำรวจลีออนเอสเคนด l ีแครเลดฟิลอยู่ที่นี่เหรอเ <c oughs> ปล่ามาหาพี่ชายไปตำรวจดีท <c oughs> ี่เราเจอกัน <c oughs> ผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็นี้น่าจะเป็นฉากอินโทรของ Resident Evil 2นะครับ ก็เรื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันให้ทุกคนไปรวมตัวที่สถานีตำรวจเมืองและคคูนซิตี้นะครับที่นั่นมีน้ำและอาหารด้วย เรี่อวเขาบอกว่ามันต้องมีอุลรอดชีวิตมันเป็นเมืองใหญ่ วิ่งแด้าน,นหลังเป็นรถบรรทุกเมื่อกี้น่าจะโดนกัดมาเรียบร้อยแล้ว น้ำมันรั่วเอาแค่ oh, okay. เอาเรื่องอะเนี่ยอ๋อ oh, ระเบิดด้วยโอ้โอ้หแรงขนาดนั้น oh. เจ็บอยูวนะ ฉันไม่เป็นไรแล้วนายละ่ะผมอยู่ที่นี่นไม่ได้ไม,ไดมันไม่ปลอดภัยโอ้ oh. ด้านเราก็เอามากันละโอเคเราต้องไปที่สถานีตำรวจหยุดไม่ได้ต้องไปเรื่อยๆออทางนี้ เหมือนกับจุดจบของโลกเลยไม่มีอะไรเดี๋ยวผมเหมือนจะเมื่อกี้เหมือนว่าจะซิงข้อมูลไม่ได้นะครับอ่าเราก็จะมาถึงสถานีตำรวจแล้ว ซึ่งผมก็จะต้องไม่ให้โดนดาเมจปึ๊บมีของไหมแถวนี้ มีอะไรสเปรย์อ๋ออันนี้ก็บอกเลือดแล้วก็อันนี้ไม่มีแล้วก็ลบทิ้ง Chris, you อ่าผมมีปืนซามเมรเอชแบบกระตูไว้จำกัดอยู่แต่ว่าผมจะไม่ใช้นะครับผมจะใช้ปืนที่แบบเหมือนเล่นปกตินะครับ ไปทางนูน้นไม่มีฟิลตูล็อก ตัวนี้เปิดได้มีกระสุน เหมือนกับตอนนี้โมเดลผมจะกระตุกนะครับเดี๋ยวผมนี่เกิดอะไรขึ้นเอ่ยว่าผมต้อง เอกราฟิกลงหน่อยหรือเปล่านะ วเดียวน่าจะกระตุกน้อยลงนะผมว่ากระตุกอยู่รอ phê Hãy subscribe à kênh Ghiền ว่าเดี๋ยวกระตุกนะอันนี้ต้องตัดโซ่อันนี้ประตูล็อกแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะต้องพอสเกมแล้วก็เดี๋ยวขอปิดจอ ขอปิดจอแป๊บหนึ่ง ALLY นะครับ oh. ตรงนี้เพราะว่าม oh. ันเป็นภาพที่เอ่อไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ ได้น,นี่มาละเดี๋ยวผมเปิดจอปึ๊บอันนี้จะนนเป็นบอกว่ามีรูปปั้นที่ต้องใช้ตราสามอย่างโดยที่ตราแต่ละอันก็จะมีแบบนี้ ไม่ลบ <c oughs> ลบฟิลเรายังไม่มีฟิล โอ้ยโดนจับปล่อยนะเปอะไรไหมตอนนี้ปลอดภัยแล้วมาวิน ไม่มีใครรู้ว่าอะไรทําให้เกิดสิ่งนี้หรอมีหลายทฤษฎีแต่ที่รู้แน่ๆก็คือ <Yeah. S 1> ที่นี่เต็มไปด้วยซอมบี้ hey, เปิดไว้นะฉันไม่อยู่นานหรอกถ้าเกิดเจอคริสแล้วก็จะไปแล้วอ๋อคริส พักผ่อนยุโรปพักผ่อนมีทางออกรับอยู่ตรงนี้เป็นอ๋อไม่หรือผมเถอะผมดูแลตัวเ,เองได้ มีสองทางเลือกทเจอไม่ํำจัดก็ต้องวิ่งหนีมาวินบอกเรามาครับได้พีดมาแล้วแล้วก็อันนี้เป็น อ๋แล้วก็เดี๋ยวผมจะเซฟแต่ว่าเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าทำไมมันถึงกระตุกนะครับ สำหรับวันนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวผมขอไปแก้ปัญหาเรื่องโมเดลกระตุกก่อนสำหรับวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในครางต่อไปสวัสดีครับ